สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง arrive with me กับฮิวนะคะ วันนี้ฮิวจะพาคุณมาดูความหมายไพ่ทารอตหรือว่าไพ่ทาโร่นั่นเองเนาะ จะแบ่งเป็นสองหมวดก็คือหมวด Major Arcana กับหมวด Minor Arcana นะคะ ความหมายไพ่ก็อาจจะไม่ได้ต่างหลาย ๆ คลิปหรือว่าหลาย ๆ ที่เนาะ แต่อย่างของฮิวฮิวจะนำมาประยุกต์กับหน้าไพ่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นนะคะ ประสบการณ์ส่วนตัวที่ฮิวได้เจอมาได้ลองใช้แล้วก็ได้เรียนรู้กับพี่ไพ่มาตลอดระยะเวลาที่แบบการเป็นหมอดูเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันดีกว่าว่าความหมายไพ่แต่ละใบจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้นจากไพ่ The Fool นะคะ ไพ่ The Fool ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขศูนย์เนาะ แล้วก็เป็นในเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ keyword ก็จะเป็นง่ายๆเลย ก็จะมีคำว่าการเริ่มต้น อิสระ การผจญภัย แล้วก็ความกล้าเนาะ เนื่องจากว่า The Fool หรือว่าหน้าไพ่เนี้ยจะสื่อในเรื่องของการเดินทางหรือว่าการทำอะไรที่เรารู้สึกว่าเราทำไปเลยเราไม่ได้สนใจว่าข้างหน้าจะเป็นแบบไหนด้วยความที่หินที่อยู่ในรูปที่เป็นหน้าผาค่ะ เขาก็เดินไปเลยโดยที่เขาไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องมีการคิดหรือวิเคราะห์หรืออะไรเขาเดินเลยเขากล้าที่จะทำเลย เพราะฉะนั้นไพ่ The Fool ก็จะมีความหมายในเรื่องของการแบบไม่สนใจอะไร อยากจะทำอะไรก็ทำแล้วก็ทำโดยที่ไม่ต้องคำนึงถึงผลที่ตามมาด้วยนะคะ เขาจะเป็นคนที่รักอิสระมากจากที่ตัวเองอ่ะจะมีเป้ใบเดียวแล้วก็สามารถออกเดินทางไปไหนมาไหนได้โดยที่ไม่ต้องรอให้พร้อมด้วย ความสุขที่ไม่คิดอะไรแล้วก็ไม่สนใจอะไร ในเรื่องข้อดีของเขาก็คือการเป็นคนคิดบวก พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่แล้วก็ไม่คิดมากนะคะ ส่วนข้อเสียในไพ่ The Fool มันก็คือการทำอะไรที่ไม่ระวังหน้าไม่ระวังหลัง หรือการตามใจอะไรตัวเองมากจนเกินไป แล้วมันก็จะทำให้เกิดการผิดพลาดได้ง่ายนั่นเองนะคะไพ่ The Magician นะคะ ก็จะสื่อได้ถึงความรู้ความสามารถเนาะ อย่างที่เราสังเกตเห็นได้เลยคือบนโต๊ะของเขาจะมีสัญลักษณ์แทนถึงการเป็นอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรในหมวดของ Minor Arcana นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นเลยคือถ้วยไม้ดาบแล้วก็เหรียญนั่นเองนะคะ รวมไปถึงตัวเขาจะเป็นคนที่มือข้างหนึ่งชี้ขึ้นไปบนฟ้าอาจจะเป็นการจับกระดาษหรือจับไม้ก็ได้เนาะ แต่มันจะสื่อได้ถึงการว่าฉันเป็นผู้ชี้ชะตาฟ้าลิขิตตัวฉันเอง ไม่มีใครที่จะมาชี้เส้นทางหรือว่าชี้การใช้ชีวิตของฉันได้นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถครบเครื่อง และมีความสามารถรอบด้าน เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็ไม่ได้ไว้ใจใครง่ายๆเนาะ เพราะเขาเป็นคนที่รู้ทันคนที่เข้ามาหาเขานะคะ ถือเป็นคนที่เจรจาต่อรองเก่ง เพราะเขาเชื่อในว่าตัวเขาเองเขาก็เป็นคนที่มีดี การแก้ไขสถานการณ์ต่างๆ รวมถึงสถานการณ์ที่เป็นแบบเฉพาะหน้าเนี่ยทำได้ดีมากๆด้วย รวมไปถึงอีกหนึ่งอย่างที่ฮิวเห็นเลยก็คือเห็นจากหน้าไพ่นะ จะเป็นในเรื่องการเจรจาสื่อสารได้ดี เพราะฉะนั้น keyword ก็จะง่ายๆอย่างที่เราเห็นจากในรูปเลยนะคะ ก็จะเป็นความรู้ความสามารถรอบตัว การเจรจาต่อรอง และรวมไปถึงการฉลาดเป็นกฎเนาะ ข้อดี ของ The Magician ก็จะเป็นคนที่ทำงานได้หลากหลายด้าน แล้วก็เป็นคนที่เก่งเอาตัวรอดได้ แต่ถ้าเป็นในเรื่องของข้อเสียเขาก็จะเป็นคนที่ฉลาดแกมโกงเนาะ อาจจะมีความไม่น่าไว้วางใจถ้าเราถามถึงบุคคลที่สามนั่นเองนะคะ มีการสื่อได้อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเป็นคนที่มีความหยิ่งทะนงนะ เป็นคนที่มีความรู้สึกว่าฉันเนี่ยมีดีด้วย อีโก้ฉันก็สูงนะคะ และนี่ก็คือไพ่ The Magician นะคะ ไพ่ต่อไปเป็น The High Priestess นะคะ ความหมายของไพ่หรือว่า keyword สั้นๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของความคลุมเครือไม่ชัดเจน เป็นคน sense แรง สัญชาตญาณการเอาตัวรอดก็จะแรงมากๆ เป็นคนที่นิ่งสุขุมแล้วก็เดาใจยากนะคะ เราจะสังเกตได้จากหน้าไพ่ที่ว่าเป็นคุณผู้หญิงหรือว่าเทพธิดาพระจันทร์ที่นั่งนิ่ง แล้วก็จะเป็นคนที่นิ่งไม่ได้ไหวติ่งในเรื่องของเหตุการณ์หรืออะไรที่เข้ามา เขาจะเป็นคนที่มีความสุขุม รวมไปถึงมันจะมีสัญชาตญาณบางอย่างที่อยู่ในตัวเขาที่มันมีความรุนแรงและทวีคูณนั่นเองนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่มีความลึกลับซับซ้อน อ่านใจยาก เอาใจยาก แล้วก็เป็นคนที่นิ่งสุขุม อ่านใจคนหรือสถานการณ์ได้ด้วยนะ รวมไปถึงเขาจะเป็นคนที่มีความลับ แล้วก็มีความไม่ชัดเจนก็อย่างที่ keyword ได้พูดไปเนาะ อาจสังเกตได้ง่ายๆจากผ้าที่ขึ้นมานะ มันอาจจะมีผ้าปิดเอาไว้ เขาอาจจะนั่งอยู่ข้างหลังผ้า หรือว่าเขาอาจจะนั่งอยู่ข้างหน้าแล้วผ้าอาจจะปิดอะไรบางอย่างที่มันเป็นในเรื่องของความลับหรือบางสิ่งบางอย่างที่คุณผู้หญิงท่านนี้ไม่ได้อยากจะให้เราเห็นนะคะ รวมไปถึงอีกอย่างที่จะเห็นชัดๆเลยก็คือเสาสองต้นที่มีขาวกับดำนะคะ เหมือนกับหยินกับหยาง หรือบางทีอาจจะเป็นการแสดงออกมาได้ว่ามุมบางมุมเขาไม่ได้ขาวทั้งหมด แล้วก็ไม่ได้ดำทั้งหมดนั่นเองนะคะ ข้อดีของเขาก็จะเป็นคนที่มีความเรียบร้อย เป็นคนที่มีสัญชาตญาณในการระวังตัวเองสูงมาก ส่วนข้อเสียจะเป็นคนที่อารมณ์แปรปรวน วิตกกังวลง่าย รวมไปถึงมีความไม่ชัดเจนนะคะ และนี่ก็คือไพ่ The High Priestess นั่นเอง ต่อมาเป็นไพ่ของ The Empress นะคะ ก็คือแทนในเรื่องของความเป็นแม่เลยที่เราจะได้ยินกันบ่อยมากๆนะคะ keyword ก็ง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือความเป็นแม่ การตั้งครรภ์ ความอุดมสมบูรณ์รวมไปถึงการสร้างหรือการเป็นตัวแม่ตัวมัมที่เราจะพูดกันบ่อยๆ ในยุคสมัยหรือมีการแซวเล่นนั่นเองนะคะ รวมไปถึงความรักที่มีความแบบความอบอุ่นเปรียบดั่งแม่ผู้ให้เนาะ แล้วก็มีความใจดีนะคะ ก็จะสังเกตได้ว่าเห็นคุณผู้หญิงที่นั่งอยู่บนโซฟา มีความสบายกายสบายใจ รอบข้างก็จะเป็นในเรื่องของอ่ะมีข้าวมีต้นไม้มีความอุดมสมบูรณ์เนาะ keyword เลยกลายเป็นว่าความอุดมสมบูรณ์ความอิ่มหนำนั่นเองนะคะ ข้อดีก็อย่างที่บอกเลยความสมบูรณ์ความรักความอบอุ่น การใจดีหรือว่าการเป็นผู้ให้ แต่หากเป็นข้อเสียนะคะ ก็อาจจะให้ได้อย่างเดียวจนลืมให้ตัวเอง คือคนที่แบบเป็นแม่อาจจะรักลูกแบบรักมากๆอะไรเงี้ย ก็จะให้หมดโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรเลย ไม่ได้สนใจตัวเองด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งใบนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของไพ่ใบอื่นเข้ามาประกอบกันด้วยนะคะ ความเยอะสิ่งจากการเป็นแม่ก็จะเป็นได้เช่นกัน อ่ะแม่อย่างบางทีก็จะมีความขี้บ่นมีความอะไรแบบนั้นไปด้วยนะคะ มี The Empress แล้วก็ต้องมี The Emperor ใช่ไหมคะ ถ้า The Emperor ก็จะเปรียบดั่งความเป็นพ่อก็ได้นะ ถ้าเราเอาที่แบบชัดเจนนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่มีความเด็ดขาด มีความเป็นผู้นำ มีความหนักแน่นมั่นคง สังเกตได้จากเก้าอี้ที่ผู้ชายท่านนี้นั่งอยู่เนาะ ก็จะมีความแบบแข็งแรงมากๆ แล้วก็ข้างหลังนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะเป็นทุ่งข้าวหรือเป็นทุ่งของความอุดมสมบูรณ์ ก็จะเป็นความมั่นคงนะคะ เกี่ยวข้องในเรื่องของด้านภาษาแล้วก็ต่างประเทศอีกด้วยนะคะ ถ้าหากเราอย่างคนไทยสังเกตง่ายๆก็ในเรื่องของหนวดเขาที่เขามีเป็นหนวดเขาสีขาวเนาะ อย่างของเราก็จะเป็นเหมือนแบบสีผมก็ได้สีผมสีดำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ของเขาก็จะมีความแบบสีผมที่แปลกไปแตกต่างจากเรานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถจำได้ง่ายเช่นกันนะคะ ข้อดีของเขาเลยจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคงเด็ดขาด กล้าลุยกับสิ่งที่เขาคิดเราก็ทำมาอย่างรอบคอบแล้วนะ คือกล้าลุยกล้ากล้าได้กล้าเสียเลย ลงเต็มที่ รวมถึงบางสิ่งบางอย่างที่เขาทำเขาก็จะมีความผู้นำที่ไม่ค่อยได้เป็นแบบว่ากล้าตัดยอมหักไม่ยอมงอ อาจจะเป็นในเรื่องตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ แต่มันอาจจะเป็นข้อเสียของบางคนก็ได้ ซึ่งข้อเสียที่เห็นชัดๆเลยก็อาจจะเป็นการขาดอิสระ มีคนที่มีอีโก้สูง ยึดมั่นในความเป็นตัวเอง ไม่ค่อยฟังใครนะคะ อย่างที่เราเห็นก็คือหน้าของผู้ชายท่านนี้ก็จะเป็นคนที่มีความแบบขึงขัง มีความแบบฉันไม่ค่อยยอมใครเพราะฉันเป็น The Emperor เปรียบเหมือนดั่งเป็นผู้บริหารชั้นสูงด้วยก็ได้นะคะ คือถ้านั่งอยู่ในตำแหน่งหน้าที่การงานเนาะและนี่ก็คือ The Emperor นะคะ ที่มีความแบบ ดุดันเข้มแข็ง แล้วก็มีความเด็ดขาดในทุกๆการตัดสินใจ ต่อมานะคะก็จะเป็นไพ่ของ The Hierophant นั่นเองนะคะ keyword ง่ายๆที่เราจะเห็นก่อนเลยก็คือคำว่าที่ปรึกษาคำแนะนำเกี่ยวข้องกับศาสนาประเพณีรวมไปถึงครูบาอาจารย์แล้วก็นักวิชาการนะคะ ถ้าจะเห็นชัดๆหรือจุดสังเกตง่ายๆก็จะเห็นหน้าไพ่ที่มีองค์พระสังฆราชหรือองค์พระสงฆ์แล้วก็จะมีคนข้างล่างอยู่สองคนอาจจะเป็นการปรึกษาพูดคุยหารือกันด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเคร่งครัดในเรื่องของกรอบศีลธรรม เป็นคนที่มีสติมีความสงบ คือสามารถสื่อได้ไปถึงเรื่องของครูบาอาจารย์หรือนักวิชาการ หรือคนที่มีในเรื่องของการชี้นำให้คำปรึกษาด้วย อย่างศาสนาหรือว่าอะไรพวกนี้ที่เราจะเป็นในเรื่องของที่พึ่งทางจิตใจ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เราก็จะต้องมีที่พึ่งมีที่ปรึกษาในทุกๆเรื่องที่เราอยากจะคุยหรืออยากจะแชร์นั่นเองนะคะ ข้อดีของไพ่ใบนี้คือจะเป็นคนที่สุขุมใจเย็นมีระเบียบแบบแผนแล้วก็สามารถให้คำปรึกษาได้ แต่ข้อเสียก็จะเป็นคนที่ยึดติดอยู่ในกรอบในระเบียบเกินไป แล้วก็เคร่งครัดในเรื่องของอนุรักษ์นิยมเนาะ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่ได้ข้อเสียเกินขนาดนั้น แต่ฮิวต้องการแยกให้ชัดเจนว่านี่คือข้อดีและนี่คือข้อเสียนะคะ อย่างน้อยคนที่เข้ามาฟังก็จะได้จำได้นะว่าในไพ่หนึ่งใบจะมีอะไรบ้างที่อยู่ในนี้นะคะ เรามาต่อกันที่ไพ่ The Lover กันบ้าง keyword ง่ายๆเลยก็จะขึ้นในเรื่องของทางเลือก การชี้ทาง การพบรัก การมีเสน่ห์ ความสดใส แล้วก็ความสวยงามนั่นเองนะคะ ทางเลือกกับการชี้ทางอันนี้ก็จะมีในเรื่องของตำนานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชื่อตำนานว่า ตำนานของอีฟกับเอวานะคะ ที่จะมีอยู่ตอนหนึ่งที่งูกำลังจะยื่นแอปเปิลให้กับอีฟและเอวาได้ทาน แต่ทีนี้ด้วยความว่าอีฟและเอวาจะมีกฎบางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าได้บอกว่าห้ามกินต้นแอปเปิลต้นนั้นอยู่กลางสวนนั่นเองนะคะ อันนี้อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดหรือลง detail มากมายเนาะ แต่ฮีลขออนุญาตมาเรื่องของการมองจากหน้าไพ่กันดีกว่า การพบรักการมีเสน่ห์ก็จะตรงตัวเลยขึ้นในเรื่องของ The Lover นะคะ ความสดใสความสวยงามก็จะสังเกตจากหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ไพ่นี้จะเป็นในเรื่องของการที่เป็นแบบว่าการพบรักการสดใสในชีวิตการที่จะต้องเลือก ข้อดีของเขาก็เลยก็คือการพบเจออะไรใหม่ๆ การมีทางเลือกหรือได้เจอสิ่งที่ถูกใจ ส่วนไพ่ในเรื่องของข้อเสียก็จะเป็นในเรื่องของความสับสนลังเลหรือยังคิดไม่ออก เป็นคนมีเสน่ห์กันก็จริงแต่เป็นเสน่ห์ที่บางทีอาจจะต้องยึดในเรื่องของหลักความเป็นจริงหรือหลักความถูกต้องที่เราต้องเจอกันด้วยนั่นเองนะคะไพ่ The Chariot นะคะ keyword ง่ายๆเลยก็จะเป็นในเรื่องของการพุ่งไปข้างหน้าความเข้มแข็งการไม่กลัวอุปสรรค แล้วก็อาจจะรวมไปถึงต่างชาติต่างภาษาด้วยนะคะ สิ่งที่พุ่งไปข้างหน้าจะเห็นได้ชัดเลยก็คือในเรื่องของรถหรือยานพาหนะ ที่อัศวินท่านนี้กำลังนั่งอยู่ข้างในนั่นเองนะคะ โดยจะมีสฟิงค์สองตัวนะคะ ก็มีสีขาวกับสีดำที่อยู่ข้างหน้านั่นเองคอยเป็นคนที่จะนำพาให้พุ่งไปข้างหน้า เขาจะเป็นคนที่ชอบในเรื่องของการพุ่งชนเป้าหมาย แล้วก็การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่ แล้วก็วิ่งไปข้างหน้าอย่างโดยไม่เกรงกลัวหรือไม่หวั่นเกรงต่ออุปสรรคที่จะเกิดขึ้น สื่อความหมายได้อีกอย่างหนึ่งขึ้นในเรื่องของยนต์ยานพาหนะก็จะเป็นการเดินทางเดินทางไกล รวมไปถึงการ balance ชีวิตเนาะ เพราะจะมีสฟิงค์สีดำสีขาวที่อยู่ข้างกันนะคะ ความเข้มแข็งการไฟแรงรวมถึงการไม่กลัวอุปสรรคอย่างที่บอกไปในเรื่องของ keyword เนาะและเขาจะเป็นคนที่มีความคิดเป็นตัวของตัวเอง เป็นคนที่มุทะลุดุดันนะคะ ซึ่งข้อดีของเขาเลยจะเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวสิ่งใด กล้าได้กล้าเสีย มีเป้าหมายที่ชัดเจน และจะไม่มองย้อนกลับไปในอดีต คือถามว่ามองไหม อาจจะมอง แต่จะมองเป็นในเรื่องของข้อเสียที่ผ่านมา หรือว่าข้อดีข้อเสียที่จะเอามาปรับในอนาคต แต่ข้อเสียของเขาเลยจะเป็นคนที่ใจร้อนและบุ่มบามากๆ ไม่ค่อยฟังใคร ยกเว้นแต่คนที่จะที่เขาแบบเกรงใจด้วยนะคะ นี่คือไพ่ The Chariot นะ ไพ่ Strength นะคะ ได้สื่อถึงความอ่อนหวานความเรียบร้อยเนาะ keyword ง่ายๆของไพ่ Strength เลยก็คือการควบคุมสถานการณ์ แล้วก็มีความอ่อนหวานแต่ไม่อ่อนแอนั่นเองนะคะ เราจะสังเกตได้เลยจากคุณผู้หญิงที่กำลังลูบหัวสิงโตอยู่นั่นเองนะ จะมีความอ่อนหวาน แต่สามารถเอาสิงโตอยู่ก็คือคุมสิงโตอยู่ให้สิงโตเนี่ยยอมเรานะคะ ก็จะเป็นคนที่มีสติมีกลยุทธ์วิธีการก็เลยสื่อโดยรวมว่าเป็นการควบคุมสถานการณ์นั่นเองนะคะ ภายนอกเขาดูอ่อนหวานแต่ภายในนี้เป็นคนที่เข้มแข็งมากๆ แล้วก็มีสติเป็นเลิศ มีในเรื่องของเทพวาจาหรือว่าอะไรที่เข้ามาด้วยเนาะ เพราะว่าฮีลขอพูดรวมไปเลยละกัน การควบคุมคนที่ดุกว่าเนี่ยก็ทำได้ดีมากๆนะคะ สามารถทำให้คนยอมหรือเกรงใจได้ โดยที่ไม่ต้องใช้ในเรื่องของความแบบตะโกนหรืออะไรเลยนะคะ ข้อดีของเขาก็จะเป็นคนที่เรียบร้อยพลิกแพลงสถานการณ์แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ดี ส่วนข้อเสียถ้าหากเราจับไพ่ได้มาแล้วมีการขึ้นว่าตัวเรากำลังขาดสติไพ่ก็อาจจะกำลังบอกให้ มีสตินะ เพราะถ้าหากขาดสติจะผิดพลาดหรือพลาดท่าเสียทีได้นั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นไพ่ของ The Hermit นะคะ keyword ง่ายๆอย่างที่เราเห็นเลยก็จะเป็นการปลีกตัวคน introvert เนาะ รวมไปถึงการหาคำตอบด้วยตัวเอง แล้วก็จะเป็นคนผู้สูงอายุหรือคนที่มีประสบการณ์นะคะ และจะเป็นประสบการณ์ที่เขาเหมือนเรียนรู้มาด้วยตัวเองด้วยนะ ผ่านประสบการณ์ของตัวเองโดยไม่ผ่านคนอื่น จะสังเกตจากรูปภาพคือจะมีคุณผู้ชายที่ถือตะเกียงนะคะ แล้วก็ถือไม้เนาะ อันนี้เราจะอิงในเรื่องของจากหน้าไพ่กันก่อนนะคะมันก็จะสื่อได้ถึงว่าตัวเขาอาจจะกำลังหาคำตอบหาอะไรอยู่โดยที่เขาจะต้องหาด้วยตัวเขาเองแม้แสงสว่างมันจะเล็กน้อยก็ตาม และในไพ่ก็จะมีผู้ชายที่ยืนอยู่แค่คนเดียวด้วยซ้ำก็เลยมีการสื่อถึงว่าการอยู่กับตัวเองการปลีกวิเวกหรือว่าแยกออกตัวจากสังคมนั่นเองนะคะ การค้นหาตัวเองแม้จะมีหนทางน้อยนิดเนาะก็เหมือนกับไฟดวงเล็กๆนะคะ รวมไปถึงอีกคำหนึ่งก็คือจะเป็นคนที่เป็นโสดหรือว่าอยู่นานหรือแบบไม่อยากมีใครด้วยนะคะ ข้อดีของไพ่ใบนี้เลยก็คือจะมีเวลาได้เรียนรู้ตัวเองหรือว่าการได้อยู่คนเดียว และข้อเสียก็คือจะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเข้าสังคม หรือว่าเป็นโสดสำหรับคนที่แบบว่าเอ้ยอยากมีแฟนอยากมีใครถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมาไพ่ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยรออีกสักระยะหนึ่งนะ เดี๋ยวเนื้อคู่คุณกำลังจะเข้ามาหรือบางทีอาจจะบอกคุณอาจจะอยู่เป็นโสดยาวๆไปก่อน เพราะว่าอาจจะยังมีคนไม่ถูกใจเข้ามานั่นเองนะคะ ก็อาจจะต้องดูไพ่ประกอบเข้ามาร่วมด้วยไพ่ใบนี้เป็น Wheel of Fortune นะคะ ก็จะเป็นไพ่ใบสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้ก่อนเนาะ เพื่อไม่ให้รู้สึกว่าเฮ้ยเรียนจนเหนื่อยไปหรือเรียนหนักไป เดี๋ยวฮิวจะแบ่งช่วงให้นะคะ จะได้ไม่รู้สึกว่าเวลาเราตั้งใจเรียนหรืออะไรแล้วมันจะล้านั่นเองนะคะ จะได้พักกันบ้างเนาะ Wheel of Fortune ความหมายตรงตัวเลยก็คือโชคชะตาชีวิตจุดพลิกผัน อันนี้จะเป็น keyword นะคะ เราจะสังเกตเห็นได้ในเรื่องของวงล้อชะตาชีวิตจากหน้าไพ่ที่มีการหมุนวนเปลี่ยนตลอดเวลา แล้วก็รวมถึงอาจจะมีในเรื่องขององค์เทพต่างๆที่อยู่จากหน้าไพ่ทั้งสี่ใบเอ่อทั้งสี่มุมนะคะ ไม่ใช่สี่ใบ สี่มุมในไพ่เดียวกันก็จะเป็นเหมือนกันเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ต่างๆเนาะ ความหมายอย่างที่บอกเป็นจุดพลิกชะตาชีวิตกงล้อแห่งโชคชะตา การเปลี่ยนแปลงที่อยู่เหนือการควบคุม การที่เป็นเกิดจากดีเป็นร้ายหรือเกิดจากร้ายเป็นดีนะคะ หรือว่าอันนี้อีกอย่างหนึ่งความหมายที่ฮิวเจอก็จะสามารถแปลได้คือ move on เป็นวงกลมเนาะ เพราะเราเห็นวงกลมในหน้าไพ่นั่นเองนะคะ ขึ้นอยู่กับบริบทคำถาม แล้วก็บริบทกับหน้าไพ่ที่ขึ้นมาข้างๆด้วยนะคะ ข้อดีก็จะเป็นเรื่องของข่าวร้ายจะกลายเป็นดีหรือจะมีโชคที่ดีเข้ามา ส่วนข้อเสียมันก็อาจจะเป็นช่วงบางเวลาที่เหมือนแบบเรามีชีวิตที่ดีอยู่แล้ว อาจจะแปลเปลี่ยนเป็นข่าวร้ายหรือเป็นเรื่องราวที่มันทำให้เรากระทบกระเทือนจิตใจนั่นเองนะคะ ก็ต้องระวังตัวเองให้ดีเพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นมาชี้ชะตาชีวิต แต่ไพ่ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าในอนาคตจะเป็นแบบไหนแล้วให้เราอะเดินไป โดยที่จะต้องไม่เจอกับสิ่งที่เราไม่ได้ต้องการจริงๆนั่นเองนะคะ และนี่ก็คือไพ่ใบสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ ไพ่ Major Arcana มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ใบเนาะ แต่เราเรียนผ่านมากันแล้วตั้ง สิบเอ็ด ใบเนี่ย เหลืออีก สิบ ใบนะคะ ที่เหลือเป็นคลิปต่อไปนั่นเอง ซึ่ง สิบเอ็ด ใบแรกจะเป็นรากฐาน แล้วก็เป็นพลังรวมถึงความหมายที่จะสามารถนำไปใช้ได้ในระดับหนึ่งละ แต่ สิบ ใบที่เหลือจะเป็นจุดเปลี่ยนที่หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าบางใบอาจจะงง หรือว่าบางใบอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ ฝากกดติดตามช่อง arrive with me นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันในคลิปต่อไปเพื่อจะไม่พลาดความรู้ดีๆกันอีกนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ